วิธีการใช้แอป coingecko นะครับในการดูอันดับเหรียญนะครับ แล้วก็ดูอันดับของ Exchange นะครับ เข้ามาหน้าแรกครับ ด้านล่างหัวข้อแรก Market นะครับ Cryptocurrency ครับ เราจะเห็นว่าเหรียญอันดับหนึ่งคือ Bitcoin นะครับ ราคาอยู่ที่ หมื่นสี่พัน เหรียญนะครับ มีการเปลี่ยนแปลง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา สองจุดสามเปอร์เซ็นต์บวกนะครับ ถ้าเกิดสีแดงก็คือติดลบครับ Market Cap นะครับ มูลค่าทางการตลาดนะครับ สองแสนหกหมื่น เหรียญนะครับ ส่วนถัดมาครับ กดข้างบนสุดคำว่า Exchange นะครับ Exchange อันดับหนึ่งครับคือ Binance นะครับ Volume อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ Exchange ที่ เอฟ เอ็กซ์ Pay เหรียญของผมเอง list อยู่นะครับ อันดับที่ สิบห้า ครับ พี ทู พี บี ทู บี นะครับ อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ครับ Portfolio นะครับ คุณสามารถ เอ่อเลือกเหรียญที่คุณชอบนะครับ กดเป็น Favorite ได้นะครับ Search ก็คือต้องการ Search เหรียญไหนครับ คุณก็พิมพ์ไปเลยครับ ชื่อบริษัทมันก็จะเป็นชื่อย่อเหรียญขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมใช้หลักๆนะครับ พบกันใหม่คลิปถัดไปผมแพทริก